สวัสดีค่ะ รถยนต์ Ford Everest ใหม่ เป็นรถ เอส ยู วี ชั้นนำของตลาด และยังคงครบครันไปด้วยเทคโนโลยีอันชาญฉลาด ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ และความปลอดภัยขั้นสูงสุด ช่วยให้ทุกคนสามารถออกไปหาประสบการณ์ และความท้าทายต่างๆ ได้ในชีวิต Ford Everest ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่มีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มขึ้นให้ดียิ่งขึ้น และเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ มาดูกันนะคะว่า Ford Everest ใหม่มีอะไรกันบ้างค่ะ Ford Everest Titanium ค่ะ มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ที่น่าเป็นเจ้าของมากกว่าเดิม ด้วยกระจังหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีตัวอักษรคำว่า Everest นูนที่ฝากระโปรงหน้า เพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยกระจกมองข้างและประตูจับเป็นโครเมียม บันไดข้างนะคะ เป็นสีดำพร้อมชุดตกแต่งสีเงินค่ะ Ford Everest Titanium มาพร้อมกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัติ และระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync สาม ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ช่วยให้สั่งงานได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการโทรออก การเลือกเพลง หรือปรับอุณหภูมิในรถ อีกทั้งยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบ Hand Free และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นอกจากนั้น Ford Everest ทุกคันจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง สัญญาณเตือนระยะจอดพร้อมกล้องมองหลัง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยค่ะ ส่วน Ford Everest Titanium Plus ค่ะ นอกจากจะมีกระจังหน้าใหม่แล้ว ยังเพิ่มความหรูหราด้วยตัวอักษรนูน Everest บนฝากระโปรงหน้า Ford Everest Titanium Plus ค่ะ มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Moonroof และเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่ขั้นสูงครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน เอ อี บี ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง และระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ และในช่วงแนะนำนี้ค่ะ Ford Everest ทุกคันจะมาพร้อมกับกล้องบันทึกการขับขี่หน้าหลัง และแท่นชาร์จไร้สาย Wireless Fast Charge ด้วยค่ะ Ford Everest ใหม่ค่ะ มีมาด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะคะ พร้อมสีใหม่ทั้งหมด สอง สีค่ะ สีแรกนะคะ สีขาว Snowflake White Pearl มากับรุ่น Everest Trend Titanium และ Titanium Plus ส่วนสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue ค่ะ มากับรุ่น Everest Sport
Ford Everest นะครับ มีจำหน่ายถึง ห้า รุ่น โดยเริ่มตั้งแต่รุ่นเทรนด์นะครับ ราคาสุดเร้าใจอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงรุ่นไทเทเนียมพลัสขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Ford Everest ใหม่ทุกรุ่นครับ มาพร้อมกับโปรแกรมการขยายการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง นานถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ยังมาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ เรายังมีการนำเสนอแคมเปญสุดพิเศษ หรือเลือกรับชุดอุปกรณ์ตกแต่งกล้องหน้าหลังและ Wireless Charger มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทครับ Ford Ranger ใหม่และ Ford Everest ใหม่ พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของได้แล้วครับวันนี้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศไทยครับ
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ